ว้าย ทุกคนเจอสามดอก สามดอก สี่ดอก อยู่ด้วยกัน สวยงามมากจ้า เก็บดอกเล็กก่อน ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา นี่ หนึ่งดอก โอ้ย ดอกใหญ่ อันนี้ดอกใหญ่ โอ้ย สวยมาก เต็มไม้เต็มมือเลยทุกคน นี่อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง อยู่กัน อยู่กันทั้งครอบครัว นี่ โอ้ 1 นาทีเต็ม <laughs> ดอก เก็บเห็ดตรงนี้ นี่ มีอีกดอกหนึ่ง ดอกนี้อยู่ห่างกันหน่อยนึง แต่ว่าอยู่ในโซนเดียวกันนะ โอ้โห น่ารักมาก สามดอก สี่ดอก สี่ดอกคู่กัน สวยมาก เจออีกดอกหนึ่งลูก ลูกจ๋า ลูกจ๋า อีกดอกหนึ่ง ดอกน้อยๆ อวบๆ นี่ <laughs> อีกหนึ่งดอก อีกหนึ่งดอก อีกหนึ่งดอกเท่าหัวแม่โป้ง <laughs> แต่ว่าน่ารักดี ผลงาน ผลงานวันนี้ สวย